ช่วงกินไปบ่นไป ทำข้าวจี่ ข้าวจี่ไข่ อร่อยมาก มันก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอามาทำข้าวจี่นี่แหละ อืมอ๋อ กินไปบ่นไป กินข้าวกันหรือยังอ่ะ บางคนถ้ามาดูตอนค่ำๆมืดๆนี้แบบ อาจจะมีหิวได้นะ อืม วันนี้ตอบคำถาม เยอะแยะมากมาย หลังไมค์เต็ม คือ คนเดินทางวิปัสสนาด้วยความไม่รู้เยอะ เยอะเนาะ อย่างเวลาเนี้ย เนี่ย เวทนา เต็มๆเลย เวทนาตั้งแต่หิวข้าว ตั้งแต่มาทำอะไรกิน ใช้ความคิด จะกินอะไรน่า ใช้ขันธ์ห้า ครบหมดเลย แล้วก็ ได้กินนี้อย่างที่ต้องการ มันก็เป็นตัณหา แต่เป็นตัณหาที่ มันไม่ได้ทำให้บีบคั้นอะ คือเป็นตัณหา ที่ อาศัยใช้งานใช้ชีวิตดำรงอยู่ ดำรงอยู่ได้อย่าง พอดิบพอดี กินอิ่มนอนหลับ ไม่เดือดร้อนร่างกาย ไม่เบียดเบียนตัวเอง แบบเนี้ย เรียกว่าทางสายกลาง เป็นกลางด้วยความพอดีพออิ่ม หิวก็กิน เหนื่อยก็พัก ง่วงนอน ในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะอยู่แบบเนี้ย อยู่กับความอยากที่มันพอดีตัว แต่ถ้าใครไม่รู้จักการฝึกวิปัสสนามาก่อน มันจะมีเรื่องแบบหูอะไรอยู่ในสมองเยอะแยะไปหมด คิดนั่น ฟุ้งนี่ ปรุงนู่น ปังนี่ อยากไปหมด ยิ่งคิดก็ยิ่งอยาก เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ ที่เราจะต้องเห็นมัน ถ้าเห็นมันบ่อยๆ กำลังในการที่มันจะคิดฟุ้งซ่านที่จะแบบไปดึงเป็นตัวอย่างเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามลำดับ เหลือแต่อาศัยใช้งาน บางคนเนี่ยแยกไม่เป็น เอาความอร่อยเนี่ย ไปแบบเป็นกฎเป็นกฎเกณฑ์ข้อห้ามไปหมด มันไม่ขนาดนั้นนะ บางคนต้องการฝึกเพื่อที่จะแบบ ห้ามกิเลส จะได้ไม่รู้สึกแบบติดอกติดใจ ในรสชาติ มันห้ามไม่ได้หรอกการติดอกติดใจอะ แต่มันห้ามในเรื่องตัณหาได้ ไม่ได้ไปห้ามความพอใจไม่พอใจนะ ห้ามไม่ได้ ความพอใจไม่พอใจ ความชอบใจ มันเป็นขันธ์ห้าที่ทำงานของมันตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติที่มันทำงานร่วมประสานกับตัวเวทนา ความพอใจชอบใจ คือตัณหาที่เป็นตัวเดือดร้อน แต่ว่า ถ้าสำหรับพระภิกษุอะ ที่ตั้งใจไปบวชเรียนแล้วอะ ตั้งใจจะเข้าสู่ร่มกาสาวพักแล้วอะ คือเขามีกฎเกณฑ์มีข้อห้าม ในการที่จะไม่ฉันกลางคืน ไม่ฉันหลังเที่ยง ซึ่งเวลาหิวข้าวเนี่ย ถ้ายังไม่เกิดความเคยชินมันก็จะหิวใช่ปะ แต่ด้วยความที่กฎวินัยอ่ะเขามีไง คุณเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว คุณก็ต้องทำตามกฎวินัยของเขาให้ได้ ด้วยกัน มันหิวก็หาอะไรประทังไป กินน้ำปานะ กินนม กินน้ำหวาน จนกว่าร่างกายคุณจะเคยชิน กับการไม่ได้กินหลังเที่ยง เขาถึง เป็นการเห็นตัณหาได้ชัดเจน ในการปฏิบัติเข้าสู่วิปัสสนา แต่อย่างเราที่เป็นปุถุชนเนี่ย เราไม่ได้อุกฤษขนาดนั้น แต่เราใช้การเรียนรู้ ในวิถีชีวิตกิจวัตรประจำวัน อย่างถ้าเป็นพระสงฆ์ บางทีสิ่งแวดล้อมของท่าน จะอยู่ป่าอยู่เขาอะไรก็ตาม มันจะมีความสงบสงัดมากกว่า ไม่ได้ปะทะเรื่องอะไรที่มันวุ่นวายมากเกินไป มันจะวิเวก อยู่ในที่ที่สัปปายะ แต่อย่างพวกเราเนี่ยฆราวาส คือเราอยู่กับ สิ่งที่เรียกว่าความวุ่นวายเต็มๆ วุ่นวายในเรื่องทำมาหากิน วุ่นวายในเรื่องครอบครัว วุ่นวายในเรื่องของ การหากับข้าวกับปลา การไปเลี้ยงส่งลูก การส่งลูกไปโรงเรียน การขับรถอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด นี่ก็เป็นเวทีอีกชนิดหนึ่ง เวที การวิปัสสนาของฆราวาสเนี่ย เผลอๆจะเป็นเวทีแบบ <laughs> ที่มันเต็มไปด้วยสัตว์ราวุธ มันเต็มไปด้วยความวุ่นวายที่จะต้องฝ่าฟัน เพราะฉะนั้น มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างถ้าไปเป็นพระ คุณมีความวิเวก ไม่มีใครมารบกวนคุณ คุณแค่ กินอาหาร มื้อเช้ากับมื้อเที่ยง สองมื้อ แล้วหลังจากนั้นคุณก็มีเวลาส่วนตัวในการที่จะนั่งสมาธิปฏิบัติวิปัสสนา แต่ถ้าเราเป็นฆราวาส เราก็วิปัสสนาไปด้วยด้วยกันใช้สติสมาธิ เห็นอารมณ์ เห็นความอยาก เห็นสิ่งที่มันบีบคั้น เหมือนกับขึ้นเวที โดยที่ อาจจะยังไม่มีกำลังตั้งแต่ตอนแรก คนที่มีกำลังมาแล้วในเรื่องของสติและสมาธิ สำหรับคนที่เป็นฆราวาสนะ อาจจะมีของเดิมมาแล้ว มีสมาธิมาระดับระดับระดับหนึ่งละ มีสติมาแล้ว เพียงแต่ อาศัยแล้วสติและสมาธิใช้งานในการเห็น เข้ามาเห็นรอบของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของขันธ์ห้า ในกายและใจ ก็นำมาใช้ได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่มีกำลัง ก็ต้องไปทำก่อน ไปฝึกก่อน ให้เกิดสติก่อน แล้วเกิดกำลังของสมาธิ ในการนิ่งพอที่จะเห็น นามธรรมที่มันเกิดดับด้วยความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นอาชีพไหน อยู่ในสถานะไหน คุณทำได้หมด วิปัสสนาเป็นเรื่องของการเห็นกายและใจ ไม่ได้ไปเอาอะไรที่ไหนที่อื่น มันอยู่กับตัว คุณทำได้